โอเค รายการต่อไปนี้เป็นรายการข่าวสดที่กัมพูชา นี่คือเป็นคนที่ต้องนำเสนอข่าวจากกัมพูชาในตอนนี้
ตอน นำเสนอ
ตอนนี้ประชากรเป็นยังไงบ้างที่กัมพูชาครับ
ตอนนี้ก็เปิดประเทศแล้วค่ะ ก็หลั่งไหลมาที่เที่ยวตอนเทศกาล Water Festival หรือเป็นภาษาท้องถิ่นคืออมตุ๊กเนาะ
โอเค เนาะโอเค
ก็จะมี วันหยุดยาวสัก3-4 วันผู้คนก็จะเดินทางมาเที่ยว
โอเค มาเที่ยว
แต่ที่นี่ Amazing มากอังกอร์วัด ซึ่ง ปีนี้น่าจะเพิ่งเปิดให้คนมาเที่ยวช่วงเทศกาลครั้งแรก แล้วก็บอกว่า ทุกคนสิเยอะมากค่ะ
คนเยอะมาก
ไม่ได้เยอะธรรมดาแต่เยอะจริงๆแต่ว่าทุกคนก็พร้อมใจใส่แมส
เยอะจริงๆโอเค
ก็คือรักษาแล้วก็ส่วนใหญ่ที่นี่ก็ 70-80%
10 70%
ฉีดวัคซีนเรียบร้อยนะคะโรคอาการของโรคก็จะไม่รุนแรงหรืออะไรคือพวกเรามาเที่ยว
โอเค โอเค
ก็มาเที่ยวกันได้ปกติแต่เขาก็จะมีการตรวจเข้มเรื่องของ
โอเค
การเข้าไปถ้าเป็นคนต่างชาติก็จะ37 ดอลลาร์
โอเค
นะคะก็ไปสถานีหนึ่งแล้วก็ซื้อตั๋วมา
โอเค
นะคะอยากดูตั๋วไหม
<laughs> โอเค เดี๋ยวเปิด
อยากให้ดูอ่ะ นี่มันจะเป็นแบบนี
นี่เลย คือ 37เหรียญเลยเนี่ยเห็นชัดเลย
้ 37 เหรียญแต่ว่า
เป็นขาสามารถเข้าไปชมได้ทั้ง
สามารถเข้าชมได้ทุกปราสาทอยู่ที่นี่แล้วก็สามารถชมได้2
แล้วก็2 วันด้วย
วัน
ใช่
นะคะ ก็อย่ามองว่ามันเป็นราคาแพงหรืออะไรนะคะเพราะว่าเขาต้องการบำรุงรักษาเรื่องของสังเกตไหมคะจะมีสวนมีหญ้ามีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้สำหรับเฉพาะชาวต่างชาตินะคะ
โอเค
สำหรับคนกัมพูชาเอง
เข้าฟรีเลยฟรีเลย
ฟรี ค่ะ
โอเค แล้วก็
โอเคแล้วก็เราจะดูให้ดูว่าผู้คนที่ยัง มาอย่างต่อเนื่อง
มาอย่างต่อเนื่องมาไม่หยุดเลย แต่อากาศก็
ร้อน
พอได้อยู่นะ
อากาศก็สังเกตว่า
ถ้าหนังชิวๆก็พอได้อยู่แต่ว่าถ้าเดินเนี่ย
อันนี้เขาก็บอกว่าคือมารับ วิตามินดี
มารับวิตามินดี
ไว้กี่โมงกี่โมงตอนนี้ยังได้อยู่วิตามินดี
10 โมง
ก่อน 11 โมงเราก็ยังได้วิตามินดีอยู่เพราะฉะนั้นเราก็มาเดินเอาวิตามินดีแล้วก็มาเดินดูผู้คนแล้วก็วิวที่สวยงามแล้วก็ปราสาทที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะคะ
ใช่ โอเค
ก็อยากให้คุณทุกคน enjoy กับเทศกาลอมตุ๊ก
โอเค
นะคะในทุกเดือนพฤศจิกาของทุกๆปีค่ะ
โอเค แล้วต่อไปเราจะมาอัปเดตสถานการณ์ต่อไป แล้วสถานที่ต่อไปด้วยว่า
เราจะไปที่ไหน
เราจะไปที่ไหน โอเค รอติดตามนะคะสามารถติดตามเข้าชมได้ทุกโมงทุกเวลา
ติดตาม ก็อย่าลืม subscribe นะ
ตอนนี้ขอตัวก่อนแล้วครับ
ขอตัวก่อนเพราะว่า
ร้อนมาก สวัสดีครับ
ร้อนมาก